สวัสดีค่ะทุกคน เค้กจาก sukjai lab เองค่ะ เรื่องที่จะพูดวันนี้นะคะก็คือเป็นเรื่องที่เพื่อนๆ มักจะถามกันเข้ามาบ่อยๆนะคะ ก็คือความแตกต่างระหว่าง ทรีดี Printer ของ Bambu Lab A วัน ค่ะ กับ Bambu Lab H ทู ดี ค่ะ ระหว่างสองตัวนี้นะคะ แตกต่างกันยังไงบ้างค่ะ เริ่มต้นเลยนะคะ ตอนแรกเนี่ยเค้กซื้อเครื่อง ทรีดี Printer นะคะของ Bambu Lab A วัน Combo ค่ะ ตัวนี้นะคะซื้อมาเป็นครั้งแรกตัวแรก แล้วหลังจากนั้นเค้กก็ซื้อตัวที่สองก็เป็น Bambu Lab A วัน Combo เช่นเดียวกัน แล้วหลังจากนั้นพอตัว Bambu Lab H ทู ดี ออกมาเป็นตัวใหม่ล่าสุด เป็นเทคโนโลยีที่ใหม่ที่สุด เพราะว่าเค้กอยากจะรู้ว่าตัวเทคโนโลยีที่มันล้ำสมัยที่สุดในณขณะนี้เนี่ย มันสามารถทำอะไรได้บ้าง มีความแตกต่างกันไหมกับตัว Bambu Lab A วัน Combo ซึ่งก็มีหลายๆคนที่ทักเข้ามาถาม เพราะว่าอยากจะทราบถึงความแตกต่างของมันเนาะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เค้กก็จะมาพูดให้ฟังนะคะ ถึงข้อแตกต่างของ ทรีดี Printer ทั้งสองตัวนี้กันค่ะ เอาละค่ะ วันนี้มาเริ่มกันเลยนะคะ ข้อแตกต่างข้อแรกเลยนะคะ เรามาพูดกันถึงเรื่องราคาก่อนเลยค่ะ ราคาของ Bambu Lab A วัน Combo นะคะ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทบวกๆค่ะ ส่วน H ทู ดี นะคะ อยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทบวกๆค่ะ ราคาแตกต่างกันแบบเกือบๆจะห้าเท่าได้เลยเนาะ ตัว A วัน Combo เนี่ยก็คือจะเป็นรุ่นออกแนวล่างๆมาจนถึงกลางๆประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตัว H ทู ดี จะเป็นแบบ High End มากๆ จริงๆตัว H ทู ดี เนี่ยจะมีราคาที่สูงกว่านี้อีกนะคะ คือสามารถที่จะ print โมเดล ทรีดี ได้ แล้วก็สามารถที่จะเลเซอร์ได้ด้วย แต่ตัวที่เค้กซื้อมาเนี่ย H ทู ดี ตัวนี้จะสามารถทำได้แค่ print ทรีดี โมเดลค่ะ มาถึงข้อที่สองเลยค่ะ เรื่องของระยะเวลาในการปริ้นค่ะ มีหลายคนถามเข้ามาค่ะว่าระยะเวลาในการปริ้นเนี่ยมันแตกต่างกันมากไหมนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยจะต้องคุยกันถึงเรื่องโมเดลที่จะนำมาปริ้นกันก่อนนะคะว่าเป็นโมเดลแบบไหน ถ้าพูดถึงเรื่องเทคโนโลยีของตัวตัว ทรีดี Printer นะคะ A วัน เขาจะมีตัว nozzle หรือว่าตัวหัวเข็มที่เอาไว้ปริ้นโมเดลให้เราเป็นหัวเดียว ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะปริ้นโมเดลออกมาเป็นสองสีที่สลับกันไปมานี่นะคะ สมมุติว่าเราต้องการที่จะปริ้นน้องมาลายตัวนี้ ถ้าใช้ตัว A1 จะใช้เวลาถ้าจำไม่ผิดนะคะ ประมาณ เก้า ชั่วโมง นานมากๆ เพราะว่า อย่างที่บอกคือเขามีหัวเข็มอยู่หัวเดียว เพราะฉะนั้นเวลาเริ่มต้นสมมุติว่าเขากำลังปริ้นสีขาว แล้วมาเจอลายตรงนี้ที่เป็นสีดำ เขาจะต้องเปลี่ยนสีของเส้น ด้วยการที่ต้องไปโหลดเส้นสีดำเข้ามาอยู่ในหัวเข็มหรือว่าใน nozzle ของเขาก่อนค่ะ แล้วเขาถึงจะค่อยเริ่มปริ้นสีดำ พอปริ้นสีดำไปได้ ถึงตรงนี้มาเจอสีขาว เขาก็จะต้องมาโหลดเส้นสีขาวเข้าไปในหัว nozzle ของเขา ซึ่งตรงนี้แหละค่ะที่ทำให้ระยะเวลาในการปริ้นเนี่ยมันนานมากๆ เพราะว่ามันเสียเวลาในการโหลดเส้นแล้วก็ทิ้งเส้นที่เสียไป โดยวิธีการก็คือสมมุติว่าตอนนี้เส้นที่มันลงมาเป็นเส้นสีขาวใช่ไหมคะ วิธีการโหลดเส้นก็คือเขาจะต้องตัดเส้นสีขาวทิ้ง แล้วเอาเส้นสีดำใส่เข้ามาในเข็มแล้วก็ฮีทให้มีความร้อนทิ้งสีที่มันผสมกันอยู่ในหัวเข็มเนี่ยออกมาให้หมดก่อน ให้มันกลายเป็นเหลือแค่สีดำสีเดียว นั่นแหละค่ะ ทุกๆครั้งเขาจะต้องทำแบบเนี้ย ก็เลยทำให้เขาเสียเวลามาก ส่วน เอช ทู ดี เนี่ยมีอยู่สองหัวเข็มเลยแบบนี้ ก็สามารถที่จะสลับกันทำงานแบบนี้ได้เลย โดยที่ไม่ต้องทำการโหลดเส้นสีสลับกันไปสลับกันมา ซึ่งตัวนี้ก็จะใช้เวลาในการทำอยู่แค่ประมาณ สอง ชั่วโมงกว่า จาก เก้า ชั่วโมงเหลือ สอง ชั่วโมงกว่าค่ะ นี่คือข้อแตกต่างที่เห็นได้ชัดเลยใช่ไหมคะ แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ จริงอยู่ว่ามันมีข้อดีถ้าหากว่าโมเดลของเรามีการสลับสีกันไปมาแบบนี้เยอะๆ แต่ถ้างานที่เราอยากจะทำเนี่ยเป็นแบบนี้ ซึ่งมีสีเยอะเหมือนกันใช่ไหมคะ แต่การปริ้นแตกต่างกันค่ะ ตัวนี้นะคะเวลาปริ้นเขาจะต้องปริ้นออกปริ้นแบบนี้ เครื่องปรินเตอร์ A1 กับ เอช ทู ดี เนี่ยใช้เวลาแทบจะไม่ต่างกันเลยค่ะ หมายความว่า เอช ทู ดี จะใช้เวลาปริ้นได้เร็วขึ้น ก็ต่อเมื่อโมเดลของคุณเนี่ยมีความสูงแล้วก็มีสีสลับกันไปมาแบบน้องม้าลายหรือว่าแบบน้องยีราฟอะไรแบบเนี้ยเยอะๆ ถึงจะลดระยะเวลาในการปริ้นลงมาได้ ถ้าจะเอามาปริ้นพวกโมเดล ทู ดี อารมณ์แบบนี้นะคะ หรือโมเดล ทรี ดี แบบนี้ ระยะเวลาในการปริ้นไม่แตกต่างกันเลยค่ะ ข้อที่สามนะคะ คือเรื่องของความกว้างของชิ้นงานที่สามารถพิมพ์ได้ ความกว้างของขนาดชิ้นงานที่ A วัน สามารถปริ้นได้คือ สองร้อยห้าสิบหก คูณ สองร้อยห้าสิบหก คูณ สองร้อยห้าสิบหก คือกว้าง สองร้อยห้าสิบหก ยาว สองร้อยห้าสิบหก แล้วก็สูง สองร้อยห้าสิบหก ค่ะ ส่วนของ เอช ทู ดี นะคะ ความกว้างประมาณ สามร้อยยี่สิบ ความยาวประมาณ สามร้อยยี่สิบ แล้วก็ความสูงประมาณ สามร้อยยี่สิบห้า คือสามารถที่จะปริ้นโมเดลที่ขนาดใหญ่เพิ่มขึ้นมาได้อีกเยอะเลยค่ะ ก็อันนี้ก็เป็นหนึ่งในวัตถุประสงค์หลักที่เค้กเลือกซื้อเครื่องปริ้นตัวนี้เหมือนกันนะคะ เพราะว่า เอช ทู ดี เนี่ย ถ้าพูดถึงแบรนด์ Bambu Lab นะคะ ตัว เอช ทู ดี เป็นเครื่องปริ้นที่สามารถปริ้นได้ใหญ่ที่สุดในขณะนี้แล้วค่ะ ซึ่งอันนี้เราจะยังไม่พูดถึงแบรนด์อื่นนะคะ ที่จริงๆก็มีอีกหลายแบรนด์ที่สามารถจะปริ้นโมเดลที่ขนาดใหญ่ได้เช่นเดียวกันค่ะ ส่วนตัวเค้กที่เค้กจะทำพวกของเล่นของตกแต่งบ้านแล้วก็พวกของขวัญอะไรพวกเนี้ย คือบางทีเค้กจะต้องทำถาดที่มันมีขนาดใหญ่ ซึ่งก่อนหน้านี้ที่เราใช้ของ A วัน นะเรารู้สึกว่ามันเป็นข้อจำกัดของ A วัน เลยที่ เอ่อ ถาดพิมพ์อะสามารถพิมพ์ได้แค่แบบ สองร้อยห้าสิบหก เซนติเมตรอะ มันเหมือนกับว่ามันน้อยไป ก็เลยแบบตัดสินใจเลยว่า เออ ลอง เอช ทู ดี ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ หลังจากที่เรามี A วัน อยู่สองเครื่องแล้วใช่ไหมคะ เราเริ่มที่จะรู้แล้วว่า เออ มันมีเส้นฟิลาเมนต์อะไรบ้างที่ใช้ได้ เส้นแบบไหนเหมาะกับอะไร แล้วก็เราก็อยากจะทดลองเส้นใหม่ๆ ซึ่งมันก็จะมีเส้นฟิลาเมนต์ใหม่ๆออกมาอีกหลากหลายแบบ ทีนี้เนี่ย บางเส้นเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องใช้อุณหภูมิในการหลอมเส้นออกมาเพื่อจะทำโมเดลให้เราที่มันสูงกว่าตัว A วัน คือ A วัน เนี่ยหัวพิมพ์อะทำความร้อนได้สูงสุดอยู่ที่ สามร้อย องศา แต่ว่าตัว เอช ทู ดี อะหัวพิมพ์ทำงานได้สูงสุดถึง สามร้อยห้าสิบ องศาเลย ก็เลยกะว่า เออ เผื่อเราจะอยากทดลองอะไรใหม่ๆ ก็เลยอยากจะได้ตัวที่รองรับเทคโนโลยีใหม่ๆในอนาคตได้เพิ่มขึ้นค่ะ ห้า เรื่องของอุณหภูมิภายนอก ตัว A วัน เขาจะไม่มีกล่องใช่ไหมคะ ที่สามารถควบคุมอุณหภูมิข้างในเวลาพิมพ์ได้ ทีนี้ก็อย่างที่บอกไปว่าถ้าเราอยากจะลองเทคโนโลยีใหม่ๆ ลองเส้นใหม่ๆ อย่างสมมุติว่าเป็นเส้น เพชร จี อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นเส้นฟิลาเมนต์อีกแบบหนึ่งนะคะ ซึ่งมันจะมีกลิ่น แล้วก็มันต้องการการ อ่ะ มันต้องการควบคุมอุณหภูมิภายในเวลาปริ้น ตัว A1 เนี่ย ถ้าเราอยากจะใช้เส้นฟิลาเมนต์ของ เพชร จี เราก็จะต้องหาวิธีใส่กล่องเข้าไปก่อน ใส่ตัวดูดความชื้นเข้าไปในกล่องที่เราจะต้องไปซื้อมาเพิ่มอะไรแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัว เอช ทู ดี ก็คือเราสามารถที่จะเริ่มทำได้เลยค่ะ ห้า คือเรื่องของน้ำหนักตัวเครื่องปรินเตอร์ค่ะ ตัว A1 เนี่ยน้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณ แปดจุดสาม กิโลกรัม ส่วน เอช ทู ดี น้ำหนักอยู่ที่ สามสิบเอ็ด กิโลกรัมค่ะ คือเค้กยกคนเดียวไม่ไหว แล้วก็เค้กเป็นโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นข้อจำกัดที่เวลาเราจะซ่อม เราจะยก เราจะหมุน อะไรประมาณนี้ มันก็จะทำให้แบบเกิดอาการปวดหลังขึ้นมาได้ อีกอย่างหนึ่งคือบางทีเรามีการไปสอน ไปเทรนบ้าง หรือว่าไปโชว์ผลงานบ้าง เราต้องการที่จะเอาเครื่องปริ้นท์น่ะย้ายใส่รถค่ะ คือ เอช ทู ดี นี่ก็คือตัดไปได้เลย <laughs> ไม่ ไม่สามารถไปได้อยู่แล้วค่ะ อยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้อะไรแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าตัว A1 คือโอเคเลย อันนี้นะคะเป็นความเห็นส่วนตัวของเค้กเองนะคะ บางทีเนี่ยเวลาที่เค้กปริ้นอ่าจะเป็นพวกโมเดล ทู ดี ที่เป็นที่เค้กทำเป็นสื่อการสอนภาษาไทยแบบนี้ค่ะ คือเวลาปริ้นเนี่ยเราจะปริ้นทีละหลายๆชิ้นนะคะ ไม่ได้ปริ้นแค่ชิ้นเดียว ทีนี้เค้กก็ปริ้นใน A1 เนี่ยไม่มีปัญหาเลย แต่พอเข้าไปปริ้นใน เอช ทู ดี อ่ะคือมันมีปัญหา ปัญหาก็คือมันเป็นเส้นๆไม่สวยหรือว่าเป็นจุดๆ คืออันนี้เราไม่รู้เหมือนกันว่าเราอาจจะมีการตั้งค่าที่ไม่ถูกต้องหรือว่ายังไงนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าเออพอเราใช้ตัว A1 Print อะเออมันไม่มีปัญหาดี แล้วก็ใช้งานได้สะดวกเพราะว่ามันมองเห็นได้ชัดเจนดีค่ะ พูดถึงข้อแตกต่างคร่าวๆของประสบการณ์ของตัวเค้กเองนะคะ ที่ได้มาลองใช้งานของทั้งตัว A1 แล้วก็ เอช ทู ดี สำหรับความคิดเห็นส่วนตัวของเค้กคือถ้าเกิดว่าเราอยากจะลองเริ่มซื้อเครื่องปริ้นแล้วเอามาใช้เนี่ยเพื่อฝึกทำโมเดลเพื่อจะเอามาทำเป็นงาน hobby ส่วนตัวหรือว่าขายเป็นพวกของเล่นหรือว่าเป็นโมเดล ทรี ดี ที่ไม่ซับซ้อนมากไม่มีสีสันสลับกันไปมาในชิ้นงานเยอะเค้กว่า A1 ก็ตอบโจทย์แล้วค่ะโอเคแล้วใช้งานง่ายมี tutorial เยอะมีคนสอนเยอะโอเคค่ะวันนี้นะคะเราก็มาพูดถึงเรื่องข้อแตกต่างของตัว A1 กับ เอช ทู ดี กันเรียบร้อยแล้วนะคะถ้าหากว่าใครมีข้อสงสัยตรงไหนนะคะหรืออยากสอบถามเพิ่มเติมสามารถส่งข้อความมาได้เลยนะคะวันนี้นะคะขอบคุณที่มาฟัง ในประสบการณ์ ส่วนตัวในการใช้งาน แล้วก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของ sukjai lab ของเราด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ